มันเป็นหนักอยู่ห้วยบางทรายมันจะข้ามห้วยบางทรายมันจะยิงตัดตอนเอานะพอทหารลงไปจะข้ามห้วยนะพอลงไปสักครึ่งหนึ่งมันจะยิงเลยทหารที่ตายก็นอนตายอยู่นั่นนะในน้ำนะอยู่ในน้ำมันไม่ลึกหรอกเห็นอยู่เอากำลังลงไปมันก็ยิงอีกก็เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆหลายหลายคนอีกก็มีพวกคันซิตสปุกกี้ที28พวกเอฟพวกนี้นะมาช่วยถ้างานทหารไทยนี่ลำบากตายเยอะผมว่าถ้าไม่มีเครื่องบินช่วยนะ กลางวันปืนใหญ่กลางคืนรับปืนค60ค8เอี่ยวพวกนี้เหรอคืนแรกนี่ประมาณ500ลูกพอคืนที่สองนี่ประมาณ1,000เลยก็ตายทุกคืนแหละมันจะขุดหลุมใครหลุมมันใช่ไหม หลุมลึกขนาดนี้นั่งลงมันจะคมหัวได้ไอ้สุขุมมาศวิทย์นี่คนสกลนครมันห่างกันประมาณ3 ก้าวเนาะแต่ละคนเนี่ยเพราะว่าหมู่ก็อยู่อย่างนี้บอกเฮ้ยไอ้ไหนไอ้ไหนมึงบอกไอ้ขุมหน่อยดิโผล่หัวขึ้นมาทำไม ผมก็หาดินนะกำเนี่ยก็เฮ้ยไอ้ขุมโผล่ขึ้นมาทำไมมันก็ไม่ขยับหมวกมันก็อยู่นั่นเนี่ยที่จริงมันตายแล้วหมวกมันกระเด็นออก
วันนี้พบกับอีกหนึ่งสมรภูมิโหดของนักรบนิรนาม 333 ในสงครามลาว สมรภูมิปากเซ โดยทหารเสือพรานไฉน ไกยะฝ่าย กองพัน BC 613
พอเกณฑ์อายุ21ปีเกณฑ์ทหารจับถูกไปดำพอถูกไปดำเพื่อนก็ชวนว่าได้ข่าวว่าเขารับทหารไปรบลาวอยู่ที่ค่ายน้ำพองสมัครที่ไหนค่ายน้ำพองไปเลยไปเยอะด้วยเป็นกองพันไปสมัครที่ค่ายน้ำพอง นอนอยู่ค่ายน้ำพองนี่7 วันไม่ได้ใส่เครื่องแบบทหารได้ใส่ชุดพลเรือนรอชุดยังไม่มา พอชุดมาก็พากัน ใส่เครื่องแบบทหารแล้วก็ นอนอยู่คืนหนึ่งตื่นมาเขารถบัสรับแยกพวกผมออกจากไอ้ค่ายน้ำพอง ส่งพวกผมมา อยู่ที่ค่ายหนองแสงอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลมาฝึกอยู่ที่นี่3 เดือน พอฝึกเสร็จเขาก็ให้พัก คนละ10 วัน พอครบ10 วันก็กลับมารายงานตัวบางกองร้อยก็หายไปบ้างหลายคนอยู่หลายนายอยู่
ไม่ยอมกลับมานะ
ครับ เดี๋ยวผมก็มาได้คืนหนึ่งตื่นมาก็ไปทานข้าวช่วงเช้าๆนะพอไปทานข้าวกลับมายังไม่ถึงกองร้อยได้ยินเสียงนกหวีดเป่ารวมพลผมก็วิ่งวิ่งเข้ากองร้อยมาแต่ละกองร้อยมันมีหลายกองร้อย 5-6 กองร้อยนะวิ่งเข้ามา ผมก็เข้าแถวผู้กองก็แจ้งว่าเห็นไหมทหารรุ่นพี่ที่เขาลงมาจากลาวที่ผมยาวๆนะที่เขาเดินใน เขาแตกมาจากลาวทีนี้เขาจะมาขอกำลังพลกองร้อยละ3 นายไปสมทบกองพันเก่าเขาเพื่อปรับกองพันใหม่แล้วก็จะได้ขึ้นไปลาวขอกองร้อยละ3 นาย ขอผู้กล้าตาย3 นาย ผมก็อยู่ข้างหลังแถว ก็มองไม่มีใครยกมือ ผมก็ไปยกเป็นคนแรกผู้กล้าตายคนแรก แล้วก็มีอีกคนไอ้ต่อยเผือกสลีหรือใครเขาก็จำไม่ได้ตอนนั้นมันนานแล้วเนาะ ยกมือ3คนพอยกมือแล้วเขาก็เอามายืนอยู่ข้างหน้าแถว พอยืนหน้าแถวเสร็จผู้กองก็ที่แจ้งไปบ้างแล้วก็มีทหารมารับให้ผมไปรับเครื่องสนามวันนั้นเลยไปรับเครื่องสนามมีพวกล็อกแซกมีอาวุธปืนมีซองกระสุนมีกระติกน้ำเครื่องสนามมันแหละ พอมาถึงกองร้อย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็บอกว่าทหาร3นายนี่ให้ไปสมทบกองพันเก่าเลยรู้ว่าเดี๋ยวนี้ฮอเอาเครื่องบินเขาว่ารออยู่430มันรออยู่ทีนี้ผู้กองก็เรียกแถวเรียงหนึ่งผมก็เดินจับมือผู้กองให้จับมือทุกคนทุกคนจับมือลากันมาเดินเลยผมจดหมายก็ไม่ได้เขียนบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องเลยก็เลยบอกเพื่อนนะเฮ้ยช่วยเขียนจดหมายบอกพ่อให้หน่อยนะเพราะเราต้องขึ้นก่อนแล้วเราไปก่อนแล้วเพื่อนก็รับปากเขียนให้เขียนแล้วไม่เขียนตัวรู้ตอนนั้นนะเพื่อนก็ไปส่งขึ้นเครื่องอ่ะ430มันก็รออยู่ในสองแสงนั่นแหละมันมีสนามบินอยู่ติดกันนะเข้าไปไม่ไกล ก็ยืนรออยู่นั่นแหละพอเครื่องลงมาผมก็ เขาก็เรียกขึ้นเครื่องเลยเรียกขึ้นเครื่องผมก็มองหน้ากันไม่รู้จักใครเลยทหารที่ไปด้วยกันพวกเขาเป็นรุ่นพี่ ก็นั่งเครื่องไปลงอยู่ที่สนามบินปากเซ พอลงจากปากเซเขาก็เรียกกองพันเรียกกองร้อย มันมีผมไปรู้จักไอ้ทหารอีกคนหนึ่งคนบ้านเดียวกัน เขาบอกเอ้ามาได้ไงเนี่ยเขาบอกอยู่พันไหนเขาบอกผมยังไม่รู้อะไรเลยว่ะเขาไปบอกเขาว่าอยู่พัน13นะ อยู่102ผมอยู่102แกบอกผมเวลาเขาเรียกกองพันผมก็พันที่3ผมก็วิ่งเข้าไปเลยเขาบอก101 102ผมก็วิ่งเข้าไป102ก็เลยได้ไปกับแก พอไปถึงปากเซลงจากเครื่องบิน รถ BMC มันจอดรออยู่แล้วเอาทหารขึ้นรถ ไปลงอยู่ที่โล8กิโล8จากปากเซไปนะไปพักอยู่นั้น3คืนหลังจากนั้นเขาก็ให้พวกผมเนี่ยออกเดินเลยเดินตลอดเลยฐานเป็นฐานลอยพวกผมอยู่ฐานลอยไม่ใช่ฐานปกติ เดินอยู่นั่นแหละทั้งวันพอประมาณบ่าย 2 3เขาจะสั่งพักเช้าก็8 9 โมงก็ทานข้าวเสร็จเขาก็ให้เดินต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงกิโล21โล21เนี่ยจะหนักมากอยู่นั่น3คืนอยู่นั่น3คืนเขาก็ยิงทั้ง3คืนนั่นแหละพอมืดมามันจะมาเลยนะมันจะเป่าปอกกระสุนนี่ปิ๊กปิ๊กปอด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 รอบฐานเราเลยมันรู้มันอยู่กันได้ไงรอบฐานนะเป่าปอดปอดคนหนึ่งปอดมันก็ปอดไปหมดอ่ะ ทำเสียงเก้งเสียงอะไรนะ <laughs> มันทำเป็นหมดเลยคนนี้เก้งจริงแล้วเก้งปลอมนะไม่เห็นตัวมันนะ เก๊กเก๊กอย่างนั้นนะไอ้เป่าปอกกระสุนนี่พอจำได้ว่าเป็นปลอกกระสุนอยู่เพราะมันเสียงเป่าปอกกระสุนแล้วก็เป่าเป็นมันก็เสียงคล้ายๆกันของเขาอยู่ผมว่ามันให้สัญญาณกันอยู่นั่น3คืนเขาก็ยิงทั้ง3คืนนั่นแหละส่วนมากจะเป็นคอ60คอ8เอี่ยวพวกนี้แหละยิงเข้ามาเพราะทหารไทยอยู่ไหนมันก็เสียงมันดังอยู่แล้วตื่นมาเสียงวัวเวียเสียงตัดไม้ตัดอะไรทำเบิม มันมีหน่วยหน้าของเขาอยู่เขาจะอยู่รอบฐานเราอยู่ถ้างั้นมันก็บอกพิกัดไม่ถูก พอมันยิงมามันจะโดนเลยลงที่เราอยู่เลยตอนกลางวันเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆมันก็ยิงลูกแตกอากาศมาใช่ไหมปืนคอ155มันยิงมาปุ้งมา ได้ยินแต่เสียงตุ้มมันละเห็นแต่ปอกมันละขาวๆหมุนติ้วๆลงมาน่ะ พอดีพอลูกที่สองมาขยับเข้ามาใกล้ๆเลย แต่ก่อนมันอยู่ไกลอยู่พอมาใกล้มันก็จะบอกกันอยู่นะพิกัดมันจะบอกพิกัดกันอยู่ พอลูกที่สองมันก็ใกล้เข้ามาเลยลูกที่สามตรงหัวเป๊ะเลยแต่มันเป็นลูกแตกอากาศ ทีนี้พอหลังจากนั้นมามันจะเป็นลูกจริงเลย ลงเลยทีนี้นะทั้งกลางวันนะ ปืนใหญ่กลางวันปืนใหญ่กลางคืนรับปืนคอ60คอแปดเดียว ทั้งคืนคืนแรกนี่ประมาณ500ลูกที่นายทหารที่เขาคำนวณให้ฟังแต่ผมไม่รู้เรื่องเลย ผมพลทหาร พอคืนที่สองนี่ประมาณ1,000เลย ทหารไทยก็ตายทุกคืนแหละเพื่อนผมเลยแต่ก่อนก็เป็นวัดดี้กันนอนอยู่ด้วยกันในนี้ผมก็แยกมันจะขุดหลุมใครหลุมมันใช่ไหม หลุมลึกขนาดนี้นั่งลงมันจะคมหัวได้ ทีนี้ไอ้สุขุมมาศวิทย์นี่คนสกลนครมันห่างกันประมาณ3-3-9เนาะแต่ละคนเนี่ยเพราะว่าหมู่ก็อยู่อย่างนี้บอกเฮ้ยไอ้ไหนไอ้ไหนมึงบอกไอ้ขุมหน่อยเถอะ มันโผล่หัวขึ้นมาทำไม ผมก็หาดินนะกำเนี่ยก็เฮ้ยไอ้ขุมโผล่ขึ้นมาทำไม มันก็ไม่ขยับหมวกมันก็อยู่นั่นเนี่ยที่จริงมันตายแล้วหมวกมันกระเด็นออก มันอยู่ในหลุมนั่นคนนะ ผมก็ไปดูไอ้ขุมไปคำดูในหลุมมันเต็มมือผมหมดเลยอ้าวไอ้ขุมมันตายแล้วนี่ว่ะผมก็ไปบอกพี่ไอ้ขุมมันตายแล้วเหรอแกก็ลุกขึ้นมาก็ถือไฟสายหองงอของฝรั่งกำ ลงไปหาไอ้ขุมเอ้ยไอ้ขุมมึงตายแล้วแกก็ร้องเลยเพราะแกรักลูกน้องเลย โหหมู่นะ ไอ้ขุมตายแล้วผมก็ไปเอาขึ้นมาเอามือค้ำลงไปนั่นแหละมันมืดๆเนาะ ผมก็ดึงเสื้อแกขึ้นมันก็ไม่ขึ้นดึงข้างเดียว ผมก็เร่งไปบอกผมบอกว่าไอ้ท่านไอ้ขุมตายแล้วนะ ก็มาก็ช่วยกันเอาขึ้นหลายๆคนน่ะมันสองคนอยู่ในนั้นน่ะมันอัดกันอยู่มันจะดึงขึ้นหน่อยคนคนเดียว <laughs> เอาขึ้นมา พอขึ้นมาก็มาห่อศพไอ้ขุมพอเอาผ้าพันผ้าเต้นพันแล้วก็เอาสายเคโมมาทักแทรก กว่าจะเสร็จ ทั้งคืนสองศพนั่นคู่วัดดีไอ้ขุมด้วยห่อศพเนี่ยเพราะว่าพอห่อศพมันก็ยิงไม่ล่ะเราก็หลบอีกโดดลงหลุมอีกห่อศพกว่าจะเสร็จคืนนั้นน่ะพอเสร็จแล้วตอนกลางวันก็หากระดาษแข็งๆเลยกระดาษไอ้ที่ส่งของเขียนชื่อแล้วก็มัดติดเนี่ยพลทหารนี้ส่งอุดร3 คืนมันถึงได้ขึ้นเครื่องพอมันเครื่องมามันลงไม่ได้ทำสนามฮอมันก็ลงไม่ได้มันยิง เอาไอ้ขุมมาดวิทย์ขึ้นเครื่องผมเป็นคนหิ้วทั้งหัวแกไหมมันมีสองคนผมก็เอาปืนพายทบาปืนมันจะไหลลงนะผมก็คว้าทีนี้มือมันก็หลุดไอ้ขุมก็หัวทิ่มมันนั่นแหละเขาถึงเอาใหม่ถึงได้ไปขึ้นเครื่องได้เขาถึงเครื่องฝรั่งมันไม่ให้รอช้านะ พอโยนเลยผมก็โยนให้ขุมขึ้นเลยโอ้ตอนนั้นน่ะ ใจผมก็เสียเหมือนกันนะเพราะไอ้ขุมตายเลย คืนที่สองไอ้ขุมตายคืนแรกไม่เป็นไรคืนที่สองตายคืนที่สามนี่ ยิ่งหนักตุ่มแต่ละลูกเนี่ยผมเอาจับเอาแม่ธรณีใส่หัวเนี่ยจนใส่หมวกไม่ได้ละมันดินมันเยอะในหัวเนี่ย <laughs> นึกถึงทุก ใจจะถอดแล้วตอนนั้นนะ ก็เลยสู้เลยแบบนี้ เอาเป็นไงก็เป็นเพื่อนเขาไม่หนีกูก็ไม่หนีเหมือนกันหรอวะ ไหนก็ไหนแล้วก็ สมัครมาแล้วคิดในใจพอว่าที่สั่งเขาก็สั่งย้ายพอสั่งย้ายแล้วก็เดินเลาะถนนไปนั่นแหละเลาะถนนไปแต่ไม่ได้เดินในถนนเราห่างจากถนนไปบ้างเล็กน้อยประมาณ50หรือ100 เมตรมันจะเป็นถนนสายไปเวียดนามเหนือนะหญ้าคามันก็ขึ้น แทงไอ้ทางลาดยางขึ้นมาแล้วเพราะทางมันถนนเก่ามากเลยก็เดินไปนั่นแหละเดินไปไปแถวเรียงหนึ่งใช่ไหมมันมี1021 1014 21ผมอยู่1013ผมจะอยู่กลางๆหน่อยทางหน้าเนี่ยเขาเอากันแล้วทางหน้านะ ยิงกันแล้วเสียงมันเริ่มเต็มต่ำแล้วเสียงตึมต่ำตึมต่ำอยู่ข้างหน้าผมก็นั่งอยู่ในหลุม F นะพอ F มันทิ้งหลุมจะลึกนะผมก็นั่งอยู่ในหลุมนั่นแหละหลุม F นั่นแหละ นั่งฟังอยู่ก็เห็นทหารนี่มีอยู่ 2-3 คนแต่วิ่ง มาหาพวกทหารที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเฮ้ยกระสุนหมดยังกระสุนหมดยังรุ่นพี่นั่นแหละที่เขาไปก่อนผมกระสุนหมดยังกระสุนหมดยังเขาก็ทิ้งให้เขาก็วิ่งไปนั่นแหละอีกหน่อยเห็นแบกปีกลงมาเขาบอกว่าเป็นผู้พันหนุ่งหนิงหรืออะไรนะผมจำไม่ได้เพราะชื่อจริงเขาไม่บอกเลยพวกนายทหารน่ะเขาจะไม่บอกว่าเขาเป็นยศนั้นยศนี้คือผมไปสมทบกองพันเก่าผมจะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ผมรู้แต่อยู่ที่อยู่ด้วยกันอยู่ในหมวดเดียวกันแบกมาบอกเฮ้ยน้องไม่เป็นไรยกมือโบกให้ทหารให้กำลังใจทหารให้ลูกน้องเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาก็แบกปีกเห็นแต่เลือดแกเต็มเลยเขาบอกแกโดนเคโมสะเก็ดเคโมมันเสียใบหน้าข้างหนึ่งข้างขวาข้างนี้แกแบกปีกลงมาผมก็ยืนดูอยู่ เลือดเต็มหน้าเลยมาเลย วันนั้นนะก็ทั้งหน้าเขาก็ยิงกันอยู่นะมันเป็นหนักอยู่ โรยเอ็ดแล้วก็ไปอยู่ห้วยบางทราย ห้วยบางทรายมันจะข้ามห้วยบางทรายมันจะยิงตัดตอนเอานะหรือห้วยบางทรายนะพอทหารลงไปจะข้ามห้วยนะพอลงไปสักครึ่งหนึ่งมันจะยิงเลยทหารที่ตายก็นอนตายอยู่นั่นนะในน้ำนะอยู่ในน้ำมันไม่ลึกหรอกเห็นอยู่ก็ลงไปเอากำลังลงไปเอามันก็ยิงอีกก็เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆหลายหลายคนอีกหลายหลายศพอีกทหารไทยอยู่ในนั้นเสียชีวิตเยอะกว่าจะพ้นตัวนี้ไปได้นะก็มีพวกเครื่องบินคันซิตสปุกกี้ที28พวก F พวกนี้นะมาช่วยถ้างานทหารไทยนี่ลำบากตายเยอะผมว่าถ้าไม่มีเครื่องบินช่วยนะคนมีเครื่องบินพวกนี้จะช่วยมีพวกไอ้ปากหมาชี้จุดให้พวก F มามันอย่างละ4 ลำ4 ลำแต่ปุกกี้ก็4 ลำใช่ไหมคันซิตก็4สปุกกี้ที่28อะไรพอช่วยพอพ้นจากนั้นไปได้ก็ไป ถึงปากซ่องปากซ่องเนี่ย กลัวรถถังอย่างเดียวเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มีรถถังมาไล่เหยียบทหารเยอะเลยนะเขาบอกแต่พวกฝ่ายก็เจอจริงๆแต่เจอรถที่รุ่นพี่เขาทำลายแล้ว ท <laughs> พอเห็นรถถังก็ลบกันเขาบอกรถถังรถถังที่จริงแล้วเขาบอกไม่เป็นไรรถถังเขาทำลายแล้วรุ่นพี่เขาทำลายแล้วก็เลยพากันลุกเดินต่อ <laughs> อยู่แถวปากช่องเนินหนึ่งเนินสองเขาเทวดาหรือเขาอะไรอยู่แถวนั้นนะผมก็จำไม่ค่อยได้พอตอนกลางวันมันจะมา drop อาหารวันนั้นมันยิงเครื่องบินอยู่แถวนั้นนะแถวเนินหนึ่งเนินสองนะมันยิงเครื่องบินที่ drop อาหารเครื่องบินก็ตกมีนักบินอยู่4 นายโดดล้มลงก็ทหารก็ไปเอารับกลับมาทหารลาวไปเอามาเขาบอกว่าไม่ตายได้ข่าวทีหลังว่าไม่ตายเขาวิทยุหากันว่าไม่ตายช่วยชีวิตมาได้แล้วทหารลาวไปเอารับมาแล้วตรงนั้นนะอยู่ด้านอีกเขาที่สูงมากนะเขาเทวดาหรือเขาเนี่ยขึ้นไป ตั้งแต่เช้าจนกว่าจะถึงไอ้ยอดเขานี่โอ้ใช้เวลานาน ขึ้นไปขึ้นไปอะไรหลบรถถัง ตอนนั้น <laughs> ก็ขึ้นไป อยู่นั่นคืนหนึ่งแล้วก็สั่งลงมาตอนที่เขายิงเครื่องบินตกเลยไม่มีอาหารกินนะ วันทั้งวันแล้วก็คืนหนึ่งตื่นมาเที่ยงค่อยได้กินอาหารเขาไปดรอปอาหารให้ใหม่เขามันหิวกันนะแต่หาไอ้มันจะมีลูกไอ้ต้นไหนเนี่ยมะขามป้อมอยู่แถวเนินหนึ่งเนินสองนะมีจะมีมะขามป้อมกินมะขามป้อมนะ แล้วก็มันมือเสือมันเยอะมันมือเสือนะเขาก็ขุดขึ้นมาเอาพวกสนามขุดขึ้นมาเยอะมันนะแต่ว่ามันกินไม่ได้มันหัวมันหลายปีแล้วมันเป็นเส้นแข็งต้มก็ไม่สุกก่อไฟก็ไม่ได้ต้องใช้ดินเคโมเอาดินเคโมมาจุดต้มพอมันกินได้ต้นกล้วยกินหยวกมันก็เคยมาแล้วกินมาแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่นาน วันหนึ่งกับคืนหนึ่งตอนเที่ยงก็ได้กินข้าวแล้วข้าวเรชั่นข้าวที่เขามา drop ให้นะ เนื้อหมูพวกกาแฟกาแฟเยอะแต่ทีนี้มาอาหารมาเหมือนเดิม ได้กินอิ่มเหมือนเดิม พอลงจากเขามาก็มาเลาะถนนสายไปเวียดนามเหนือเลยนะก็มาเจอสะพานมันจะมีรถ BMC คันหนึ่งแล้วก็มีรถจิ๊บทหารคันหนึ่งแล้วก็มีกระดูกทหารไทยรุ่นพี่เยอะได้แถวนั้นนะ เพราะว่าทำไมมันเยอะเห็นทหารรุ่นพี่เขาบอกว่าทหารไทยเนี่ยทำสลอยู่ที่สนามพอทหารไทยป่วยเยอะส่วนมากมันจะป่วยไข้มาลาเรียพอป่วยเยอะแล้วก็จะเอาเข้ามาในปากเซ ตอนนั้นมันยังใช้รถได้อยู่พอเอาขึ้นรถมามันมาดักยิงเอาในสะพานนะทหารไทยเลยทั้งคนป่วยทั้งทหารคุ้มกันนะหมดไม่เหลือสักราย ผมก็ไปเก็บดูกช่วยเขาอยู่ช่วยรุ่นพี่อยู่เก็บดูกมาแล้วก็เอานายให้เผาส่งเขาขึ้นสวรรค์ซะกลับบ้านกลับเมืองซะผมก็ไปเห็นหลวงปู่ทวดองค์หนึ่งที่มันออกจากซอยเขาอยู่ในถนนผมก็เก็บมาดูแต่ผมไม่เอา ผมก็เอาไปไว้ในนั้นให้เขานะคืนเขาเอาไว้ในดูกที่จะรวมกันด้วยแต่จะเผาละผมบอกเอากลับคืนไปซะ ของใครก็เอาไปเด้อผมบอก
แล้วกระดูกที่เราเผานี่ก็คือปัจจุบันใช่ไหม
อยู่ตรงนั้นเลยคงไม่มีใครไปหรอก
ตอนที่ปะทะครั้งแรกเนี่ยเพราะเราไม่เคยเป็นทหารและไม่ได้เคยรบมาก่อนนะครับตอนที่ยิงกันเนี่ยครับ
คือมันโดนตั้งแต่ไปตั้งแต่เลยโล21อยู่แล้วโดนหนักนะพอไปโดนที่ตอนที่ปะทะกันเนี่ยมันก็หลายๆคนมันก็อยู่ด้วยกันเนาะ มันก็ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของใครของมันยิงสกัดหน้าแนวไว้นะก็พออยู่ได้แต่พอเพื่อนลุกมันก็ลุกกันด้วยกันนะพอคนหนึ่งไปมันก็ต้องไปน้ำกันนะช่วงหนึ่งผมก็ป่วยเหมือนกันนะไข้มาลาเรียอยู่3 วันไข้มาลาเรีย3 วันนี่ผมเดินไม่ไหวแล้วผมเพลียผมทรุดแล้วเพื่อนก็แบกผมไปได้3 วันนะทีนี้ก็รอฮอ ลงมารับแต่มามันก็ลงมารับไม่ได้มันยิงเขาก็เอาผมไปนั่น3 วันนะกว่าผมจะได้ขึ้นเครื่องผมก็มานอนอยู่ปากเซนี่อาทิตย์กว่าแล้วเขาก็ส่งผมกลับขึ้นไปอีก กลับขึ้นไปสนามอีกเอาผมไปลงอยู่พัน14หรือ21เนี่ยแหละที่จริงผมอยู่พัน13ลงผิดกองพัน ผิดหรือไม่ผิดไม่รู้แต่ว่าผมมันไม่ใช่กองพันผม ผมก็เดินไปกับเขาเขาก็วิทยุหากันอยู่บอกว่าไปรับลูกน้องหน่อยนะนี่กูจับเฉลยศึกลูกน้องมึงได้นะพูดกันนะ <laughs> หาว่าผมเป็นเฉลยอีก <laughs> มารับหน่อยนะลูกน้องท่านนะ จับเฉลยศึกได้